อะไรรถชนตรงไหน แม่งเอ้ย แล้วเป็นอะไรมากหรือเปล่าไม่รู้นะ ต้องโทรแจ้งตำรวจป่ะเนี่ยเขาหนีวะ
แล้วทำไมจอดอยู่คันเดียววะ
นั่นดิ
คู่กรณีไปไหน
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ Channel New Day นะคะ วันนี้นะคะที่วันใหม่ถ่ายอยู่นะตอนนี้นะคะ คือวันวาเลนไทน์ค่ะ วันแห่งความรักนั่นเองนะคะ ใครนะคะที่ยังไม่มีคู่นะคะ ก็ขอให้สุขสมหวังนะจ๊ะ ส่วนใครที่มีคู่แล้วนะคะ ขอให้รักกันไปนานๆเลยนะจ๊ะ อย่าลืมมาดูช่อง New Day ของเราด้วยนะคะ ทุกคน วันนี้นะคะเนื่องจากว่าเป็นวันวาเลนไทน์วันใหม่ก็เลยคิดแผนนะคะที่จะเซอร์ไพรส์พี่เต้ยนะคะ ทุกคนแต่ Channel New Day นะคะ เราจะเซอร์ไพรส์แบบธรรมดาไม่ได้นะคะ เราจะต้องมีแผนแกล้งกันก่อนนะคะ ซึ่งแผนเนี้ยวันใหม่คิดมานานมากว่าอยากทำนะคะ แล้วก็อยากที่จะเซอร์ไพรส์พี่เต้ยจริง ๆนะคะ วันใหม่นะคะก็เลยคิดแผนว่าวันนี้วันใหม่จะโดนรถชนค่ะทุกคน ซึ่งแผนนี้นะคะเราจะทำคนเดียวไม่ได้นะคะ เราจะต้องเตรียมกับทีมงานของ New Day ไว้ก่อนนะจ๊ะ และทีมงานของเรานะคะจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะคะ นอกจากทีมตัดต่อของเรานะคะทุกคนอ่ะ
อีกแล้ว
เฮ้ยแล้ววันนี้หนูจะให้พี่โอมามาช่วยหนูแกล้งพี่เต้ยแล้วหนูจะมีดอกไม้เซอร์ไพรส์พี่เต้ยเดี๋ยวหนูเอามาให้ดูแป๊บนึง นี่หนูจะเซอร์ไพรส์ดอกไม้พี่เต้ยชอบเอฟเลยดู หนูจะสร้างแผนว่าหนูไปทำธุระข้างนอกใช่ไหมแล้วหนูก็ไปเกิดอุบัติเหตุเกิดรถชน คือจะให้พี่โอมาถ่าย reaction ของพี่เต้ยที่นี่ไว้อ่าฮะหนูจะให้กล้องไว้ตัวหนึ่งแล้วหนูจะโทรมาว่าเอ้ยพี่หนูโดนรถชนนู่นนี่พี่ก็ทำแบบตื่นตูมใหญ่โตให้พี่เต้ยแบบตกใจมากๆอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็หาพี่เต้ยมาหาหนูหนูจะไปจอดอยู่ข้างทางแล้วพอเปิดรถมาหนูก็จะเซอร์ไพรส์พี่เต้ยโดยการให้ดอกไม้ดอกนึงสุดยอด
ขยันวางแผนจริงเนาะ
เราช่อง New Day เราจะทำแบบธรรมดาไม่ได้ไงแล้วก็ต้องมีการแกล้งมีการวางแผนกันบ้างโอเคค่ะยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปเตรียมแผนการแล้วก็ไปรอดูว่าจะออกมาเป็นยังไงนะคะขอให้แผนนี้สำเร็จเพียงก่อนจะไปนะคะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้แล้วก็channel New Day ของเราด้วยนะคะทุกคนทุกคนตอนนี้นะคะวันใหม่อยู่บนรถแล้วนะคะแต่ว่ายังอยู่ที่บ้านอยู่นะคะยังไม่ได้ออกไปไหนตอนนี้วันใหม่อ่ะเตรียมท่าจะออกไปแล้วเพราะรู้สึกว่าพี่เต้ยน่าจะกลับมาแล้วนะคะแล้วก็เตรียมอุปกรณ์ของเราไว้เรียบร้อยนะคะแล้วก็นัดกับพี่โอมไว้แล้วว่าเออถ้าพี่เต้ยมาส่งสัญญาณมาให้วันใหม่นะวันใหม่จะไปหาจอดรถที่ใดที่หนึ่งนะคะข้างๆทางแหละไม่แน่ใจว่าคลิปนี้จะทำสำเร็จหรือเปล่านะคะเป็นกำลังใจให้วันใหม่ด้วยนะคะทุกคนเป็นการเซอร์ไพรส์ของวันใหม่ครั้งแรกในวันวาเลนไทน์อย่างเงี้ยเพราะปกติวันใหม่จะโดนพี่เต้ยเซอร์ไพรส์ตลอดเลยนะคะโอเคไงเดี๋ยวเราขับรถออกไปข้างนอกกันเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะวันใหม่ได้ที่จอดรถแล้วนะคะมันก็เป็นเส้นแถวบ้านค่ะทุกคนแบบว่าจอดอยู่คันเดียวโง่ๆเลยนะคะแล้วคือประเด็นคือรถเยอะมากแต่ก็เอาเนาะรีบๆทำ
โอเคครับทุกคนตอนนี้ได้ยินเสียงเต้ยถอยรถเข้ามาแล้วนะเดี๋ยวเราโทรนัดกับวันใหม่ก่อนเลย
ฮัลโหล
ฮัลโหลวันใหม่
จ๋า
เออเต้ยมันถอยรถเข้ามาแล้วพร้อมยังทางนู้นเรียบร้อยยัง
เรียบร้อยเรียบร้อยเปิดคลิปรอแล้ว
โอเค
เราสัญญาณเอาสัญญาณจากพี่อะให้แบบว่าสักพักสักพักก่อนแล้วเราค่อย
เออ
อันนี้ออกมาพี่ก็เอากล้องนั้นนะอัดก่อนใช่ป่ะแล้วก็ทักมาหาหนูว่าแบบเอาเลยเงี้ยหนูจะได้โทรไป
ได้ได้ได้เนี่ยตอนนี้มันถอยรถเข้ามาพี่ได้ยินเสียงรถแล้วเดี๋ยวอีกสักประมาณห้านาทีวันใหม่โทรเข้ามาเลย
โอเค ได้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 
โอเคโอเคแค่นี้ครับ
ครับผม เรียบร้อยทุกคนนี่นะคะคือแผนการอันชั่วร้ายของเรานะคะตรงนี้เราก็นั่งรอพี่เต้ยมานะคะดอกไม้ไม่รู้จะเหี่ยวหรือเปล่าคือแบบตั้งใจสั่งมาให้มากดูสิน่ารักมากของขวัญวันวาเลนไทน์ปีนี้นะคะเอ่ออาจจะไม่ได้มีค่าไม่ใช่เป็นของมีค่านะคะแต่ว่าขอเป็นของมีค่าทางใจแล้วกันเนาะเพราะว่าไหนๆในช่วงมกราก็ได้ไปเยอะแล้วนะคะพี่เต้ยก็เพลาบ้างนะคะวันนี้เอาดอกไม้ไปก่อนเดี๋ยวเรานะคะก็จะนั่งรอพี่เต้ยอยู่ตรงนี้เฮ้ยแผนการทำไมมันยุ่งยากอย่างเงี้ย
โอ้แจรถอยู่ไหนนะ
เออแขวนไว้
ใส่สกรีนยัง
เรียบร้อยหมดแล้วไม่มีหรอชาไข่มุกพี่อ่ะ
ร้านปิด
เสร็จหมดแล้วงานอะรอเอ็กพอร์ตออก
อยู่แล้ว มีลาบ
จ่ายเขาดิไปปะ
กินก้อย กินจุปะ อาจจะกินจุ ครับ ฮะ อ้าว อะไรรถชนตรงไหน เออเออเอออยู่อยู่ตรงทางจะไปมอใช่ไหม
อะไรเป็นไร
รถชน โอ้รถเออเป็นไรมากปะน่ะ เออโอเคโอเคแค่นี้แหละแค่นี้แหละไปลงไหมเออแค่นี้แหละจะไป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 
ทุกคนเมื่อกี้นะคะก็โทรไปหาพี่เต้ยเรียบร้อยแล้วนะคะคือตอนนี้ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากคือกลัวนางด่ามากนะคะเพราะว่ารถเพิ่งออกมาใหม่นะคะแล้วถ้ามันจะไปเฉี่ยวไปชนจริงๆอ่ะนางคงต้องเสียใจแล้วก็ต้องร้องไห้แน่ๆเลยโอ้ยทำตัวไม่ถูกตอนนี้คือตัวสั่นว่าก แล้วคือแบบดูดิรถโคตรเยอะอะทุกคนดอกไม้ของเรา คือ สู้ๆนะวันใหม่แล้วต้องทำได้กลัวโดนด่าวะ
ไปตามรถรอเลยเดี๋ยวพี่ตามไปแป๊บนึง
โอเคโอเค
ปิดคอมกัน
ไม่ต้องไปลงลงไปเลยไปเลย
เออไปไปไป
ล็อกล็อกบ้านด้วย
โอเค
เออ
โอเคทุกคนไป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 
ลงไปยัง
เออไปไป
ยังไงโดนตำรวจวะเนี่ย รถขึ้นมาเลย
อยู่ไหน
บอกทางไปมอ แม่ง เฮ้ย แล้วเป็นอะไรมากหรือเปล่าไม่รู้นะ
ค่อยๆค่อยๆไม่ต้องรีบ
ไปนานยังพี่โอมออกมานานแล้วใช่ปะ
นานแล้ว
ไปกับใครมันไปรับมีเพื่อนไปนะ
ออกไปคนเดียว
โอ้โห
ก็เต้ยเอารถพี่ออกมาสักพักหนึ่งมันก็ออกไปเลย
ต้องโทรแจ้งตำรวจปะเนี่ย
มันแจ้งไปแล้วเปล่า
โทรโทรก่อนเลยไหม
นี่เดี๋ยวเราไปถึงก่อนกันเดี๋ยวค่อยโทร
ไหนวะ นี่วะเนี่ย
เออนั่นแหละนั่นแหละซ้ายซ้าย ใช่ป่ะเออนี่แหละ
เอ้า เขาหนีวะ
แล้วทำไมจอดอยู่คันเดียววะ
มาดิคู่กรณี
คู่กรณีไปไหน
ค่ะทุกคนตอนนี้พี่ตั้มพี่ตั้มมาพี่ตั้มมาพี่ตั้มมา
วันใหม่ เป็นไร
พี่มาได้ไงอ่ะ
อะไรทายทำไม เล่นอะไรก็น่านไง
สุขสันต์วันวาเลนไทน์ค่ะ
เป็นไงบ้างวันใหม่เราชนเป็นไงบ้าง
รถชนลมค่ะพี่
เล่นอะไรกันเนี่ยจะมาเล่นโอ้โหรถชน
สนใจดอกไม้หนูหน่อยเซอร์ไพรส์วันวาเลนไทน์
ขอบคุณครับ
ทุกคนพี่เต้ยเกิดอ่ะ
เรามองกล้องหน่อยครับ
ก็ให้ดีๆก็ได้ดีให้ดีๆก็ได้
กล้องหน่อยครับผม
ถ้าดีๆมันก็ไม่เซอร์ไพรส์ดิ
ไม่เซอร์ไพรส์แต่มันก็บอกโดนรถชงรถชนอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นห่วงออกมากับพี่โอมมาบ้านล็อกหรือเปล่าแล้วก็รู้ด้วยกัน
ก็เตรียมแผนกับพี่โอมไว้
รู้พี่ไม่รู้เรื่องเลยอันเนี้ย
เออเห็นไหมพี่โอม
ไม่รู้เรื่องแล้วถือกล้องขนาดเนี้ย
ลูกสาววันวาเลนไทน์ค่ะดีใจไหม
ดีใจ
ทุกคนดูหน้า
หน้าเสียอ่ะดีใจปะล่ะ
ขอโทษ
แล้วโทรมาเอ้ยพี่เต้พี่เต้หนูโดนรถชนโดนรถชนเดี๋ยวก็ล่อให้
โอเคใกล้กันขอโทษจะเซอร์ไพรส์เฉยๆ
ใจหายหมดเลยนะเนี่ย
โอ้ย
ถ้าเป็นอะไรขึ้นมาแล้วรถไม่เสียดายหรอกคนนะดิ
โอ้ยน่ารักจังเลย
เมื่อกี้จะโทรแจ้งอะไรนะ
กู้ภัยกู้ภัย
กู้ภัยพี่โอมบอกว่าเดี๋ยวก่อนนี่ให้ไปถึงเหตุการณ์ก่อน
เออพี่ห้ามเอาไว้มันจะโทรแล้วเมื่อกี้
ถ้าพี่โอมไม่ห้ามนะไอเราก็ไม่แปลกใจด้วยว่าทำไมถึงห้าม
ขอโทษ Happy Valentine
ขอบคุณครับ
ไม่โกรธหนูนะ
ไม่โกรธหรอกแต่อย่าทำอย่างนี้อีก เข้าใจไหม
อาใจ กดจะลอกมายากปะ
อุ้ยไม่ยากวันใหม่โทรมามันเด้งเลย
อย่าเล่นแบบนี้อีก
ขอบคุณค่ะค่ะไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วก็ไม่รู้เขาจะเซอร์ไพรส์เธอยังไงอะเขาก็เลย
มีแค่ดอกไม้ไง
มีแค่ดอกไม้
อย่างอื่นมีไง
ไม่มีมีแต่แต่ไว้ไม่มี
ตังตึงอะไรเงี้ย โธ
เธอ่ เธอเอาไปตอนปีใหม่แล้วว่า
โอเคแค่นี้ก็ดีใจแล้ว
เฮ้ยเกรงใจพี่หน่อยเว้ย
โอ้พี่โอมขาอ่อนขาสั่นเมื่อไหร่จะถึงเมื่อไหร่จะถึง
ขอโทษขอโทษรักเธอนะ โอเคค่ะทุกคนนะคะชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้แล้วก็channel นิวเดย์ของเราด้วยนะคะทุกคนคลิปนี้ขออย่าดราม่านะคะทุกคนมันก็อาจจะแรงจริงแหละแต่ก็ขอให้เป็นการเซอร์ไพรส์ดีกว่านะทุกคนขอให้มองว่าเป็นการเซอร์ไพรส์นะคะได้ยังกดหนูนะบอกคนอื่นดีว่าอย่าดราม่า
ไม่โกรธครับ ครับอย่าดราม่านะครับวันใหม่มันทำเพื่ออยากเซอร์ไพรส์พวกหนูเฉยๆเพราะว่าผมเป็นคนที่เซอร์ไพรส์ยากมาก
ใช่เราอะอยู่ด้วยกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไงทุกคนคือถ้าเราจะไปเซอร์ไพรส์ที่อื่นหรือว่าเซอร์ไพรส์ที่บ้านน่ะมันยาก
พี่เตยเป็นคนที่แบบรู้ทันคนไงมาถึงถามพี่โอมเลยนะว่าคู่กรณีไปไหนวะนึกว่าเขาหนีไงโอเคแค่นี้แหละ
จุ๊บก่อน โอเคค่ะบ๊ายบาย
Everybody shake it, baby.